ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ
ถือว่าเป็นเกมสำคัญของเจ้าบ้านฟานฟันดี้นะครับ แผงมิดฟิลด์ครับพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลเฟรดี้อาวาเลสสารัตอยู่เย็น วิงแบ็กทางฝั่งซ้ายใช้อภิสิทธิ์โสรดา ต้องเล่นเกมถี่มานะครับ เอาครับเกมเริ่มครับ บี จี ใน เสื้อแดงนะครับบุกจากซ้ายไปขวา เนเย่ครับเปิดมายังเก็บไม่ได้นะครับ บี จี จังหวะสองเก็บได้ให้พาขึ้นมาไหลมาที่สันติภาพ สันติภาพเมื่อสักครู่นี่กึ่งยิงกึ่งผ่านน่ากลัวแล้วเปิดมาลูกนี้กักกันเองแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยครับ โอ้บอลยังลอยได้ลุ้น ทางเฟสดี้เนี่ยเหมือนจะกักกักกันครับ สันติภาพคอสมาแล้วโอ้โหกลายเป็น บอลมงของไดโลอาเวสเนี่ยมงมาตรงกลางครับแล้วมีโอ้โหฉลับทางบรินเดอร์นิเก้นี้ผู้สินไม่ได้ว่าอะไร พิธิวัฒน์พิธิวัฒน์เข้าซ้ายแล้วซัดเลยข้ามคานออกไปครับ มีช่องเจาะค่อนข้างน้อยก็เลยสุดท้าย เลือกส่องไกลเองนะครับ เยี่ยวตัวยิงเอ็นเอ็นเดียเย่เนี่ยครับแล้วเปิดมาเสาแรกครับโอ้โห เกือบไปเหมือนกันนะครับซานนะครับ ดูครับโฉบหนีพื้นที่ หนีตัวประกบมาได้แล้วนะครับแต่ว่ากดไม่ลง แล้วเข้าขวาลูกนี้ของณรงค์ครับยิง ออกไปเองนะครับ ระยะเนี่ยมัน โอ้เริ่มที่จะ หาจังหวะเจาะลำบากเหมือนกันนะครับอุทัยธานีขึ้นมาไล่นะครับ ต้องลองเสี่ยงวางยาวบ้างครับพิธิวัฒน์แต่ว่าก็ ให้ลึกเกินไป อิรฟานดอลล้อครับคืนกลับมา หยอดมาลูกนี้แล้ว ลึกด้วยครับ <laughs> ต่อมาได้นะครับอ้าวแต่งบอลยาวครับสมุนยาแต่ว่ายังเปิดยัดมาโขกลูกนี้โอ้โหเสียดายเลยครับซิโกเซียมบ้า บังคับให้เข้ากรอบไม่ได้ครับ ดูครับจังหวะลุยขึ้นมาทางขวาแล้วจังหวะนี้เหมือนจะยาวไปนะครับแต่ว่ายังเปิดได้แล้ว พยายามที่จะสะบัดให้เข้ากรอบนะครับ ไหนโอ้แบบนี้ชัดเจนเลยครับ ไม่แต่ว่าจังหวะจมจบเนี่ยเด็ดขาดเลยนะครับ ตักข้ามลายแบบนี้ครับแต่ว่าตัวสุดท้ายเนี่ยดันขึ้นมาพอดีพอดีเลยนะครับทางซ้าย โอ้ดูแบบนี้ก็แทบจะชัดเจนเลยครับ แต่ก็เช็คไปก่อนเลยครับเพื่อความชัวร์เป็นล้ำหน้านะครับ
ครึ่งแรกในการครองบอลเองก็ถือว่าไม่ห่างนะครับเจ้าบ้าน บี จี ทำได้ดีกว่านิดหน่อยนะครับ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แต่ว่าเจอจับลำหน้าคราวนี้เจอ วี อาร์ แล้วยิงลูกนี้โอ้โหสวนกลับมานี่ก็ ทุบออกไปก่อนนะครับ ทางกิติพงศ์ลูกยิงของทางซิกเซียมบ้า
กิติพงศ์พุทธเชือกได้ยังเซฟไว้ได้ครับปัดลูกยิงของซิโกซี่เอมบ้านะครับลูกนี้
แล้วโอ้โหดึงรอจังหวะแล้วแทงให้สารัตสารัตเข้าซ้ายแล้วตวัดยิงโอ้โห ไม่ได้ครับ
โอ้โหนี่ครับดูครับจังหวะดึงของเจแล้วสารัตเองนี่ครับเหมือนเปิดเข้าไปให้เพื่อนเลยครับแต่ว่าดานิโลอาเวสมาไม่ทันครับดูครับโอ้โหนี่เหมือนมาตามนั้นแหละครับ ชนาทิพย์ไหลมา
เอเดียเย่ ให้มาที่อภิสิทธิ์อภิสิทธิ์ต่อมาจะให้กับพิธิวัฒน์ก็ไม่ปล่อยให้ออกนะครับตัดมาลูกนี้ไดโลไดโวเข้าซ้ายแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับแบบนี้คราวนี้นะได้ชัวร์เลยครับ บี จี ออกนำ หนึ่งศูนย์ แล้วครับนาทีห้าสิบสี่
เอาจนได้ครับนี่ครับพอชนาทิพย์สงกระสินลงมาเกมรุกจังหวะนี้ครับต้องชมอภิสิทธิ์นะครับมาให้กับ พิธิวัฒน์ครับพิธิวัฒน์จ่ายมาลูกนี้ย้อนมาไดโลเอาเวสนี่ถือว่า ไปแย่งบอลมาได้ดีด้วยครับแล้วก็แต่งบอล ลูกนี้บอลออกยังไม่เต็มใบนะครับก็ยังได้อยู่ครับโอ้โหที่จังหวะ
อ่าครับสุมัญญาปั่นลูกนี้ แม่บอลมันไม่ตก ข้ามคานออกไปนะครับ
ครับลูกยิงฟรีคิกของสุมัญญาปุริสายครับปั่นด้วยเท้าขวาครับโอ้โหนี่ปั่นอ้อมผ่านกำแพงไปแล้วแต่ว่ามันโด่งไปครับ
เดียวเลส ชนาทิพย์ซ้ายครับอภิสิทธิ์ หักกลับมาเฟดดี้แต่งเข้าซ้ายเฟดดี้ซ้ายอีกทีหนึ่งแล้วตรงตัวซ้ำจับตรงโอ้โห จังหวะซ้ำเนี่ยมันไม่ค่อยถนัดเลยครับไดโด
บอลมาเดโลเวสซ้ำนี่ข้ามคานออกไปครับดูครับแต่ง สอง สาม จังหวะแล้วกดด้วยเท้าซ้ายครับนี่ครับผ่านแนวรับมาแล้วแต่ว่า
สุมัญญาครับเปิดมาลูกนี้โอ้โหได้สะบัดด้วยครับไม่ตรงกรอบครับวินเนอร์
โอ้โหนี่เปิดมาแม่ครับเซนเตอร์ฮาล์ฟของอุทัยธานีครับดูครับนี่ครับโอ้โหหลุดมาหมดเลยครับโอ้สามคนนะครับทั้งชนพัฒน์กฤษดากามานะครับรวมทั้งเซดีนเอ็นดีอาเย่นะครับสุดท้ายมาจบที่บินเนอร์พยายามสะบัดศีรษะแต่ว่า
คุมบีจี อ่าครับบ่งไม่ดีชนาทิพย์ชนาทิพย์คึงรอจังหวะให้มาไดโดเวสไดโดเวสจี้แล้วเข้าซ้ายแล้วยิงเลยชนเสาแล้วจังหวะตามเรียบร้อยครับแบบนี้แทบจะปิดเกมเลยเลยครับแบบนี้ สองศูนย์ ครับจากชนานันท์ป้อมบุภา
โอ้โหเก้าสิบบวกสี่นะครับแล้วก็เป็นประตูแรกในสีเสื้อของบีจีปทุมยูไนเต็ดนะครับชนะยิงบนชนเสาครับนี่ครับจังหวะมงเกียร์ไม่ขาดครับแล้วชนาทิพย์ครับดึงจังหวะลูกนี้ได้สวยครับแล้วรอดาริโลเวสที่เติมเกมด้านซ้าย หลุดไปแล้วก็ยิงด้วยเท้าซ้ายไปชนเสาและบอลกระดอนมาครับโอ้มาเข้าทางชนานันท์ครับดูอีกครั้งครับนี่ครับสปีดเข้ามาแล้วยิงด้วยเท้าซ้ายชนเสานี่ครับพยายามที่จะเคลียร์ด้วยครับหนูแนวรับของ
ชนาทิพย์ครับ ชนะนั้นอาจจะให้กับชนาทิพย์โอ้โห
โอ้โห
แต่ว่าเหมือนบอลนี้จะออกไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ แปลว่าจบเกมเลยครับผู้ตัดสินเป่าหวีดหมดเวลาการแข่งขันเลยครับ บีจีปทุมยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะอุทัยธานี เอฟซี ไปสองประตูต่อศูนย์ครับ
ได้ประตูในช่วงของครึ่งหลังนะครับนาทีที่ห้าสิบสี่ครับดานิโล อาเวสครับทำประตูให้ บีจีขึ้นนำก่อนนะครับจากนั้นก็เป็นชนะนันท์บ้าผาครับมาทำประตูปิดท้ายครับนาทีที่เก้าสิบบวก
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ